ว้าว พลังแห่งแมกมานะครับ ว้าวดีมากเลย เฮ้ย อลังการนะครับ แหลกนิดนึงนะครับเมื่อกี้แหลกนิดนึง กราฟิก อ่ะฮะ ตรงนั้นนะ มันเห็นแต่มันแหลก นะครับ นี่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 ใช้ ไม่ได้สองแบบเลยนะ เป็นวงล้อม แล้วก็อันนี้จะโดนเป็นหมู่นะครับไม่รู้จะโดนตัวไหนแหละ เกิดขึ้น ก็เหมือนที่เห็นตอนในคลิปต้น ต้นคลิปใช่ไหม มันโดนตัวนั้น สามสองหนึ่งอันนี้ skill อันนี้ skill อันนี้ skill ที่สามแต่ ต่อต่อเนื่อง นะครับโอ้มันมีแบบนี้เลย ไปได้เวลาไปจ้ะ แม็กมาตื่นทุก skill มันจะเป็นยังไงอะ เออกับโลกหนึ่งหาหาแกล้งคนดีไหมทุกคน แต่ก่อนจะกลับเราขอสุ่มผลก่อนนะครับ สุ่มผลปีศาจ ไปเลย ขอ เอาหายากก็ได้ถ้าหายากหรือว่าตำนานวุฒตำนาน อะไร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  เก็บ เอาจริงๆมันกดได้ครั้งเดียวเหมือนกันนะ skill เสร็จปุ๊บ ก็ปล่อยแค่นี้ก็ได้เหมือนกัน มีให้หลายแบบนะทุกคน แมกมาตก ลาวา ภูเขาไฟระเบิดไง ภูเขาไฟระเบิด อันนี้ก็อีกแบบนะ ภูเขาไฟระเบิดอีกแบบ แต่อันเนี้ยมันจะสมจริงกว่า ปุ้ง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 เฮ้ย เฮ้ย เอ้า ว้าว อุ้ยโดนคนโดน เฮ้ยเฮ้ยโดนคนโดนคนโดนคน โดนคนนะ เอามามาโอ้นี่ ออโป ปัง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  เดินบนน้ำเดินบนน้ำได้นี่มันดีจริงๆ ไอ้ตกเลย เคเคหายแล้วหายแล้วนะครับ ไปไปที่โลกหนึ่งกันเลย let's go ดัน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  อืม มีแค่เรานะ แล้วก็คนนี้ด้วย ใครเนี่ย ดูทรงเหิบนะ ชดเชยกลับมาที่โลกหนึ่ง ไปไปเราจะไปเกาะลิงเลยนะครับว่าเกาะลิงคือเกาะที่คนเยอะที่สุด เออเรากระโดดแบบนี้ได้เลยได้ตามสเต็ปเลย เดี๋ยวขอชดเชยกับตอนกลับมาก่อน มาดูทุกคนจะไม่รู้อะไรเลย แชงคุดตาย สามสองหนึ่ง อุ้ยบนซ้าย อืมมีแล้ว เฮ้ยเอาให้คนนี้ดีกว่า เย่เขาใช้ผลทราย ชดเชยไหมเพื่อน ถ้ากินชดเชย น่า ชดเชย บุ้มบุ้มบุ้มคุย มันจะกลายเป็นอ่าอะไรนะอันนี้แม็กมาแล้วทุกคน เออเหมือนจะตีไม่เข้าด้วย เป็นไงล่ะดีใช่ไหม เอ๊ะอะไรอ่ะมันได้อะไรมา ไม่มีนะ โอเคโอเคทำมันทำมัน ปัง นี่แต่ อ่ะ อืมไม่ได้ โอ้เท่ อืม อืม ถ้าไม่มี skill ไหนสามารถนี้ได้เลย เต้ย ปุ้งปุ้งปังปัง อลังการมากเลยนะครับคน เป็นไงใจดีเลยใช่ไหม นี่เพื่อนใจดีเลย ดีใจดีใจ ดีใจดีใจ ชดเชยอีกครั้งหนึ่งไหมโอเคโอเคโอเคชดเชยใช่ไหม อยากได้ผมอีก อยากได้ผลอีก อ่า ไม่มีแล้ว ให้ผลดีๆกับเรา ไม่มี แล้ว ไม่มีไม่เลย เฮ้ย ไม่มี แล้ว ไม่มีแล้ว เดี๋ยว อุ้ยอะไรนะ อืม เขาจะตกใจไหม ใช่คนที่ข้างหัวนี้ไหม ไหนๆดูก่อนดูก่อน ชื่อใช่ไหม ตัว อา โอ้หนึ่งแสนเอง ปัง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 โอ้โดนถึงสามตัวเลย บนเพชร ดี มีมีอน นี่ โอเคโอเคโอเค โอ้เป็นอังกฤษแล้ว เย้เฮ้เฮ้ ว่า อ้าวทำไมทำไม เฮ้ยอ้าว ใช่ไหม เดี๋ยวเรารอแอบรอแอบ อืมอุ้ยใช่ใช่ลืมไปเลย คนนี้ดีกว่า ไหนล่ะ โอ้ยไปไหนน่ะ เบอร์รี่เบอร์รี่เบอร์รี่ ดูซิจะโดนลิงไหม โดนกอริลลาหรือเปล่า ตั้ง โดน โอ้ได้อะไรมาด้วยเนี่ย อ๋ออ๋อเบอร์รี่นะครับ อืม ปืนใหม่เหรอ โอ้ คือมันช้านี้เยอะเกินไป นี่ดีกว่านี้ดี นี่สกิลเซ็ต เป็นปืนที่เป็นธนูที่ติดพิษนะครับ ปัง นานติดพิษ อืม กลับกลับ โอ้ใครนะ โอ้ โอ้เขาติดอยู่ในนั้น โอ้โทษ ปัง ปังโอ้สองหน้าแตก จิ้ว ไม่โดนวะ โอ้โห เออโอเค คุณเพชรเหรอ อ่าโอเค โอเค ลิงลิงให้ข้าว อะไรจ้า โว้ ไปดูดีจังเลย เหมือนเขาจะชอบผลนี้ด้วยนะครับทุกคน โอเค ไปหาทำอะไร อะไรนะตอนนั้นเมื่อกี้อ๋ออะไรนะ รู้จำไม่ได้ อืม มีปะเนี่ย โอ้ยแสง ทำอะไร แล้วเราลังกันก่อน อ้าวอย่าไป อู้แต่ถือว่าระยะมันไกลนะ ดิงก็ดิงก็ นี่เราสามารถดีดลงพื้นนี้ได้ด้วยนะ โอ้ไปแล้วไปแล้ว ไอ้ตู้ ไงล่ะใช่ไหมล่ะทุกคน ทำไมไหม ตู้ ไม่เห็นอะไรเลย ก้อนใหญ่ บาย โอ้ยคนใหม่คนใหม่คนใหม่ อ๋อหนึ่งพัน น่าจะรับรอดไม่เป็นไร ไหนดูซิเขาจะจบยังไง เบ้ โอ้นัดเดียวก็แตก เชียงคุเชียงคุ ไหนเราลองสังเกตดูนะครับ แต่ว่าตัวนั้น นี่นี่นี่ ดูก่อนถ้ามันเห็น แต่ว่ามันน่าจะฆ่าเชียงคุได้แล้วนะครับ โอ้เข้ามาได้ว่ะ ไงล่ะ มันกันใช่ไหม อูหรือ คืออะไร บอสแน่เลย ไม่ล่ะ ใช่บอสไหม สองนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ บ๊ายบาย